แล้วก็ออกท่าทางน้อยไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรนะคะ
ออกท่าทางน้อยไปอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ใช่ใช่แบบ พี่ไก่บอกว่า acting ไม่ค่อย
ครับ พี่ยกตัวอย่างแพรวาเพราะพี่จำได้เขาตัวใหญ่ๆสูงๆคือ พี่ดูอยู่ที่บ้านตอนที่แพรวามาร้องมันเจ๋งมากเลยสำหรับพี่
ขอบคุณนะคะ
มันคือถ้าแพรวาออกท่าทางมากกว่านั้นสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่า ไอ้ feeling ของน้ำเสียงของแพรวาจะถูก บดบังไปคือไอ้ feeling ของน้ำเสียงของแพรวาที่ร้องกับเพลงตอนนั้นกับตัวเราเองพี่ว่ามันเหมาะเจาะที่สุดเลย
ค่ะ
อธิบายไม่ถูกว่ามันคืออะไรเหมือนกันมันเหมาะเจาะมากเลย ถ้าแพรวาเต้นมากกว่านั้นพี่ก็ว่าไม่ดีสมมตินะครับนี่คือสิ่งที่พี่แบบอาจจะเห็น ไม่ตรงกับทั่วๆไป แล้วใครกันยายแพรวใช่ไหมแพรวนี่แพรวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แพรวที่ร้องเพลงของ
น้อยใจรักค่ะของแม่ผ่องศรี
แม่ผ่องศรีวรนุชใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์สำหรับพี่อีกเหมือนกัน ว่าเราเกิดทันไม่ทันเพลงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเพิ่งได้ฟังตอนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ทัน ค่ะเพิ่งเคยได้ฟังเพลงนี้
แล้วเราร้องเป็น feeling ของสมัยเก่าได้โอ้โหพี่ว่าเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางคนเขาอาจจะบอกว่าร้อง เก่าไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนแล้วสามารถ copy feeling อันนั้นมาได้เนี่ยพี่ว่าสำหรับพี่แล้วเจ๋งมากๆอันนี้มันเริ่มส่อความ โดดเด่นออกมา เริ่มส่อความโดดเด่นออกมา เห็นต้นเหมือนกัน ต้นเป็นคนที่เวลาร้องเพลงแล้วมีความ มั่นใจในการแสดงออกในท่าทางนะพี่รู้สึก มั่นใจในการแสดงออกในท่าทาง ทำให้มันดูแล้วมันน่าเชื่อถือว่า เขากำลังมันจริงๆเขากำลังอินจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำต้นก็คือ มันมีน้ำเสียงบางอย่างซึ่ง มันเป็นเหมือนในท้องตลาด มันเหมือนเป็น เพลงพ็อปสมัยใหม่มันมีความเป็นเพลงแบบมี pop soul pop R&B มาผสมอะแล้วมันจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเล่นเพลงแบบเนี้ยแล้วน้ำเสียงของกลุ่มนี้มีหลายคนที่น้ำเสียงเหมือนกัน น้ำเสียงของการแสดงออกซึ่งต้นมีไอ้ ก้อนนั้นอยู่ก้อนน้ำเสียงคล้ายๆกันอยู่ ซึ่งจริงแล้วต้นเป็นคนแบบร้องเพลงดีแล้วก็มีความมั่นใจในการ แสดงออกทางท่าทาง ถ้าออกจากบ้านนี้แล้วเรามีเวลาพี่อยากให้ต้นลอง หาน้ำเสียงของต้นเอง ด้วยลักษณะการเอื้อนอะไรแบบนี้แหละแต่หาน้ำเสียงของต้นเอง ครับมันก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง นี่พี่ยกตัวอย่างนะครับ โอ้โหไม่ถามจริงๆด้วยเว้ย <laughs> เมื่อกี้น้องเขาบรีฟพี่ก็บอกว่าน้องเขาอาจจะไม่ถามนะพี่แต่พี่บอกเอ้ยมันต้องถามดิ
สบายดีไหมคะ
โอ้โห
สบายดีครับ พวกน้องทันเพลงพี่หรือเปล่าไม่รู้เนอะ
ทันค่ะ
ทันบ้างนะ
ทันครับ
ชอบเพลงหนังสือบิน
ใช้ประถมแบบติดหูอาจารย์
ผมชอบเพลง
ตอนนั้นเลยจำ
กระดกลิ้น
เพลงอะไรนะครับ
กระดกลิ้น
กระดกลิ้น
มันดูฮา
ก็เป็นหนังสือบิน
กระดกลิ้นนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างเหมือนกันที่พี่เล่าว่า เขาก็ ประชุมเรื่องมิวสิกวิดีโอเหมือนกัน พี่ก็ด้วยความที่แบบเราชอบมีความคิดอะไรที่มันสวนทางพี่ก็ ไปนึกถึงหนังวิทยายุทธบูลิมอะไรพวกนี้ซึ่งโดนตัดลิ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างนึงซึ่งพี่แบบคิดเรื่องให้เขาอะครับ
ฮาเลยพี่ผมดูที
ซึ่งมันมักจะแตกต่าง และความแตกต่างเนี่ยมักจะมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงเนี่ยถ้าได้มาแล้วมักจะคุ้ม ครับ อย่าลืมถ้าได้ ช่วงที่อยู่ในบ้านเนี่ยลองดูบ้างก็ได้ ลองเสี่ยงบ้างก็ได้ ลองแตกต่างดูบ้างก็ได้ครับ ลองเสี่ยงเสี่ยงดูบ้างดิ เห็นหลังๆมีคนเขาบอกว่าพวกเราขึ้นเวทีดูเหมือนเหนื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะพวกเราทำตามสิ่งที่ครูบอกทุกอย่างใช่ไหมครับ ถ้าถามพี่ ว่าเราเริ่มเสี่ยงได้แล้ว
เรามาเสี่ยงกันดีกว่า
เรามาสิ
พี่ว่าเริ่มเสี่ยงได้แล้วแต่เราให้มันมั่นใจหน่อยนะว่าสิ่งที่เราจะเสี่ยงมันจะได้บวกมากกว่าลบนะครับ ถ้ามั่นใจว่าบวกมากกว่าลบพี่ว่าพวกเราลองเสี่ยงดู ลองเสี่ยงดู
พี่ลองเสียงดูไหมนะ
สัปดาห์นี้พี่เสีย
ไม่ใช่ลองเสียงลองเสียง เสียว
คือแพรว่า สัปดาห์นี้แพรได้ร้องเพลงอู้ของพี่ปามี่ค่ะและทีนี้แพรอยากจะทำให้มันเป็นร็อกมากกว่านี้ค่ะ พี่ป้างแนะนำเลยค่ะว่าเพลงร็อกต้องแบบ การ ออกคำยังไงคือแบบรวบคำยังไงแบบไหนลักษณะแบบไหนค่ะ
เพลงร็อกที่พี่บอกการออกโหมันจะไม่ใช่การแบบจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพลงร็อกคือ groove ที่ ยวบยวบยวบอย่างเงี้ยคือเพลงร็อก เพลงร็อกจะไม่ใช่การ ซอยยิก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  ครับ แพรวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แพรวอยากให้มันหนักกว่านี้พี่เห็นด้วยเลยนะลองเสี่ยงเลยแล้วเราก็ลองแบบลองออกท่าออกทางให้มันแรงขึ้นกว่าของจริงไปเลย
ใช่
พี่ว่าเรามีของอยู่ที่จะแสดงได้ด้วยซ้ำไปดีดีเอาเลย
เพราะว่าก็
เอาให้ดนตรีมันแรงขึ้นแล้วเราก็ลองให้มันแรงขึ้น
ใช่
แต่อย่าลืมนะครับไอ้ความแรงไม่ใช่การเปล่งเสียงแรงหรืออะไรนะครับ
ค่ะ
ความแรงคือแข็งแรงด้วยท่าทางแล้วก็ groove ที่หนักแน่น หลายคนที่พวกเราร้องมันติดการร้องแบบเพลงพ็อปทั่วๆไปที่มันอย่างเงี้ยผมเหมือนพวกเราไม่กล้าอะไรมากอย่างเงี้ย เพลงร็อกก็อย่างนี้นะอย่าลืมเรื่องนี้ ลองดูครับลองเสี่ยงดูนะครับพี่จะรอดูเลยลองดู บอกเขาทำเพลงแรงขึ้นแล้วเราก็ลองร้องให้แรงขึ้น แล้วก็ ระวังนะครับไอ เด็กเวลาร้องเพลงแบบเพลงร็อกแล้วรู้สึกว่าเพลงร็อกต้องแรงเนี่ยระวังจะไปล้นไอ้พวก <coughs> การออกคำพูดอะไรเงี้ย แต่พวกเราเข้าใจคำว่า groove แล้วใช่ไหมครับเรียนกันมาเนี่ย groove มันแรงด้วย groove นะครับมันไม่ได้แรงด้วยการตะเบงเสียงที่แผดหรืออะไรไปช่วงที่จะปล่อยก็ปล่อยมันออกไปแล้วช่วงผ่อนก็ต้องผ่อนนะ คือ dynamic ให้มันเยอะๆครับเพลงร็อกมันจะ dynamic เยอะ เหมือนเพลงของพี่ บางเพลง ผิดสูตรที่เราถูกสอนมาทั้งนั้นเลย บางเพลงพี่แบบท่อน verse ท่อน A พี่ร้องแบบอมมากเลยอมปากพี่แทบไม่เปิดเลยร้องแบบกระซิบกระซิบแล้วพอท่อนฮุกพี่สาดมาเต็มๆอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีสูตรที่ไหนเขาบอกให้ทำ ทุกคนบอกให้ทุกคนต้องเปิดปากให้รูปปากชัดเจน แต่ feeling ของเพลงเพลงนั้นถ้าคุณเปิดปากชัดเจนมันจะกลายเป็น feeling ที่แบบคุณไม่ได้ทุกข์ระทมอยู่ตรงนั้นนี่ คุณเล่าเรื่องคนฟังแบบเต็มปากเต็มคำได้เลยนี่ แต่เพลงบางเพลงของพี่แบบไม่ได้ตอนนั้นผมต้องอมแบบอมทุกข์อยู่ผมจะตายอยู่แล้วว่าผมโดนความรักทำจนแบบหัวทิ่มหัวตำผมต้องอมปากผมตรงนั้นนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เราถูกสอนมาแล้วใช่ไหมครับ แต่มันเป็นความเป็นตัวของตัวเองไง แต่พี่ได้เปรียบอย่างหนึ่งเพราะว่า พี่ดันแบบแต่งเพลงให้ตัวเองร้องอ่ะ พี่แต่งเพลงให้ตัวเองร้องมันก็เลยมันรู้ไปหมดเลยว่าตรงไหนจะ อัดออกไปตรงไหนจะแผ่วจะอะไรเงี้ย มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำพวกเราให้รู้สึกว่าเพลงที่เราถูก ให้โจทย์มาครับ คือเพลงที่เราแต่งขึ้นเองลองนึกดู ให้ลองจำลองเหตุการณ์ว่าเนี่ยคือเพลงที่เราแต่งขึ้นเอง เราเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเองเอาเนื้อมาดูดิเราแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เราจะดีไซน์มันยังไง ดีไซน์มันยังไง ลองดูครับ ลืมไปเลย original รู้แล้วว่าเมโลดี้เป็นยังไงแต่ทีนี้การดีไซน์เรื่องความหนักเบาอ่ะเราเป็นคนแต่งมันขึ้นมาเองเราจะร้องยังไงดี ลองดูครับ
ผมจะคิดผมแต่งเพลงพี่ไหม
อะไรครับ อะไรนะครับ
ผมจะคิดว่าผมแต่งเพลงพี่ครับ
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับพี่ เราเป็นนักร้องอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป เราได้ร้องเพลงของคนอื่นเยอะๆเยอะๆแล้วเราจะได้ออกไปเนี่ยเราจะได้ร้องเพลงเยอะมากเลยอาจจะมีคนแต่งมาให้หรืออะไรก็แล้วแต่ step แรกคือลองมีส่วนร่วมกับมันเยอะๆ กับเพลงที่คนอื่นแต่งให้เรา step ที่2คือ หลังจากที่เราร้องเพลงเยอะมากๆแล้วลองหัดแต่งเพลงครับ ไม่มีอะไรจะดีเท่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่นักร้องได้ร้องเพลงที่เราแต่งเองแล้วอะพี่บอกให้ไม่มีอะไรจะ feeling ได้ตรงเป๊ะ ไปมากกว่านี้แล้วอะ แล้วถ้าเรายังแต่งไม่ได้ลองพยายามมีส่วนร่วมให้เยอะที่สุด วันหนึ่งถ้าเราลองแต่งได้แล้วเราร้องเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเราจะรู้สึกว่ามัน มันเจ๋งมาก
เคยแต่งนี่
เคยแต่งจะแต่งไม่รอด
เคยแต่ง
ว่าว่า
ครับ อะไรเคยแต่งไม่ใช่เหรอ
แต่ง
อ่ะร้องเลย
กา
อ๋อ
เปียโน
เอาเลยร้องพี่ฟัง
ครับ
แต่งเพลงไว้ใช่ไหมครับหรืออะไร
ก็มีเพลงแต่งไว้ครับหลายบ้างครับ เพลงอะไร เพลงนี้นะครับ ไม่เอาอีกแล้วกับคำว่ารักที่ลวงหลอกกันแม้ฉันต้องใช้ชีวิตลำพังกับความอ้างว้างไม่มีอีกแล้ว